สวัสดีครับอยู่กับช่อง Tik Channel นะครับ วันนี้นะครับผมออกมาขับวิ่งงาน lalamove นะครับ ตอนนี้กดได้งานแล้วนะครับเป็นงานย้ายบ้านขนเฟอร์นิเจอร์โต๊ะที่นอนนะครับ ระยะทางไปรับของนะครับ10 กิโลแต่ว่างานนี้นะครับโทรหาลูกค้าหลายรอบมากนะครับลูกค้าไม่รับสายจะต้องทำยังไงมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง Tik Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาขับงาน lalamove นะครับเป็นประเภทรถกระบะตอนนี้ผมกดได้งานแล้วนะครับ ไปรับที่แผงลำผักชีนะครับเขตหนองจอก ทีนี้โทรหาลูกค้าครับลูกค้าไม่รับสายนะครับ ถ้าลูกค้าไม่รับสายนะครับก็คือผมจะขอความช่วยเหลือนะครับ กดที่ปุ่มขอความช่วยเหลือแล้วผมจะกดที่แชทนะครับ จะติดต่อกับเจ้าที่ lalamove นะครับมันจะมีข้อความให้เลือกตรงนี้นะครับ ผมก็จะเลือกว่าลูกค้าไม่รับสายนะครับ นี่ก็จะเป็นการแชทกับเจ้าที่โดยตรงนะครับ ก็จะเป็นข้อความตอบกลับอัตโนมัติมานะครับก็จะแนะนำวิธี การทำงานของเรานะครับว่าเราจะทำขั้นตอนต่อไปยังไงนะครับ ก็จะมีการให้ยกเลิกงาน หรือว่าให้ทาง lalamove นะครับติดต่อลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับ สรุปงานนี้ผมรอเช็คกับทางเจ้าที่นานมากนะครับก็เลยตัดสินใจเสี่ยงเดินทางไปรับของเลยครับแต่ถ้าใครต้องการความชัวร์นะครับถ้าลูกค้าไม่รับสายนะครับแนะนำให้ยกเลิกงานได้นะครับตรงนี้ไม่โดนหักเงินนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับขนของขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับลูกค้าแจ้งว่าเก็บของอยู่นะครับไม่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ ผมก็ได้ทำการตรวจสอบของลูกค้านะครับแล้วก็มัดเชือกให้แน่นนะครับ เราไปส่งของให้ลูกค้ากันเลยครับ ระยะทางประมาณ20 กิโลนะครับ ตอนนี้ลูกค้าก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับนำทางไปก่อนแล้วครับ ผมก็จะขับรถชิดขวานะครับเพื่อกลับรถเข้าเขตมีนบุรีครับ มุ่งหน้าไปที่ซอยเจริญพัฒนา1เขตมีนบุรีนะครับระยะทางไปส่งของนะครับประมาณ20 กิโล สำหรับงาน lalamove นะครับก็มีทั้งงานหนักนะครับ งานเบาของไม่เยอะก็มีนะครับลักษณะงานก็มีทุกรูปแบบนะครับ สำหรับค่าขนส่งในครั้งนี้นะครับ483 บาท หักค่าคอมมิชชั่นนะครับ65 บาท รายได้สุทธิที่จะได้รับนะครับก็คือ398 บาท สำหรับใครที่มองว่าไม่คุ้มนะครับแนะนำให้กดรับงานเพิ่มนะครับ จะได้คุ้มไม่ต้องตีรถเปล่ากลับนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นถนนหทัยราษฎร์นะครับ รถก็ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงร้านอาหารของกินเยอะมากครับ
In this world, it's just us. You know it's not the same as it was, as it was, as it was. You know it's not the same. Go home, get a hell, I speed internet. I don't wanna talk about the way that it was. Leave America, two kids follow her. I don't wanna talk about doing it first. We leave it at that. Nothing to say when everything gets in the way. Seems you cannot be replaced, and I'm the one who will stay. Oh, in this world.
ตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็จะเจอกับตลาดกีบหมูนะครับ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นตลาดแรงงานรายวันเลยนะครับ ก็มีทั้งแรงงานคนไทยต่างด้าวนะครับ มารับจ้าง ใกล้ถึงแล้วครับผม บ้านลูกค้าจะอยู่ลึกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เห็นรถลูกค้าขับนำทางไปแล้วครับ ก็จะเลี้ยวซ้ายซอยข้างหน้านะครับ พอเลี้ยวซ้ายเข้ามาครับ ก็ขับตรงไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ขับตรงไปครับ บ้านลูกค้าจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ผมถึงแล้วครับ เมื่อเดินทางมาถึงนะครับ ผมก็ได้ทำการตรวจสอบสภาพของให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ช่วยกันยกของลงกับลูกค้านะครับสำหรับงานนี้นะครับ ลูกค้าใช้บริการคนขับช่วยยกของให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าบริการ 150 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ขนของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางกลับได้ครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมในช่องของ Tik Channel อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ